สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันในหน่วยแม่น้ำลำคลองกันนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่2จะเป็นแม่น้ำของภาคกลางและภาคใต้ค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับแม่น้ำลำคลองที่สำคัญนะคะ ในเขตภาคกลางค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยา เกิดจากการบรรจบกันของแม่น้ำปิง แม่น้ำท่าจีน เกิดจากการแยกตัวของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลท่าซุง แม่น้ำบางปะกง เกิดจากเทือกเขาสันกำแพงไหลผ่านจังหวัดปราจีนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ไหลลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอบางปะกง แม่น้ำป่าสัก เกิดจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ไหลมาบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาที่ป้อมเพชร อำเภอพระนครศรีอยุธยา แม่น้ำลำคลองที่สำคัญของภาคใต้ค่ะ แม่น้ำพุมดวง ต้นกำเนิดจากเขานมสาวกับเขาศก เป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาภูเก็ตค่ะ แม่น้ำตาปี เดิมเรียกว่าแม่น้ำหลวงงำ มีต้นกำเนิดจากเขาใหญ่ยอดต่ำ ซึ่งอยู่ในอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช แม่น้ำหลังสวนมีต้นกำเนิดจากทิวเขาภูเก็ต บริเวณเส้นแบ่งเขตจังหวัดชุมพรและระนอง ไหลผ่านชุมพรแล้วไหลลงสู่อ่าวไทย บริเวณอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร แม่น้ำตรัง มีต้นกำเนิดที่ทิวเขานครศรีธรรมราช ในเขตอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ไหลเข้าสู่เขตตรัง ไปออกสู่ทะเลที่ช่องมะละกา ในอำเภอกันตัง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นแม่น้ำลำคลองที่สำคัญของประเทศไทยของเราค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะคะ เด็กๆเรียนรู้เพิ่มเติมได้ใน YouTube นะคะ EP หน้าจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร เรามาติดตามกันนะคะ สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my.